สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันศุกร์ที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ปิดตัวในแดนลบ จากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งกดดันให้นักลงทุนมีการเทขายหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีออกมาค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลบไป ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบไป ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปิดลบไป หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มีข้อมูลหุ้นรายตัวอย่างหุ้น Tesla ที่ปรับตัวลงถึง ห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ หลังมีรายงานว่า Tesla มีการเรียกคืนรถยนต์รุ่นโมเดล สาม จำนวน เจ็ดร้อยสามสิบสี่ คันในประเทศจีน เนื่องจากพบปัญหาที่เข็มขัดนิรภัยและปัญหาที่เกี่ยวข้องกับยางรถยนต์ค่ะ ขณะที่ตลาดจับตามองตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในเดือนพฤษภาคม ซึ่งกระทรวงแรงงานสหรัฐจะมีกำหนดการเปิดเผยในวันนี้ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ปิดตัวในแดนลบ จากการที่หุ้นหลายตัวขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี และโบรกเกอร์ได้ปรับลดอันดับความน่าลงทุนของหุ้นบางตัวลง ขณะที่ปัจจัยหนุนที่ช่วยพยุงตลาด คือการเปิดเผยข้อมูลธุรกิจยูโรโซนที่สดใส โดยทาง ไอ เอส เอช Markit ได้มีการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อหรือดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการขั้นสุดท้ายของยูโรโซน ปรับตัวขึ้นสู่ระดับสูงสุดในรอบเกือบ สาม ปี ที่ ห้าสิบห้าจุดสอง ในเดือนพฤษภาคม จากระดับ ห้าสิบจุดห้า ในเดือนเมษายน และสูงกว่าตัวเลขขั้นต้นที่ระดับ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ค่ะ โดยดัชนีสต็อกยุโรป หกร้อย ปิดลดลง ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีแดกตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นเอเชียที่ปิดตัวผสมผสาน ขานรับความหวังการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ขณะที่มีแรงเทขายทำกำไรออกมาในบางประเทศ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปรับตัวลดลง ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ และดัชนีหังเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวลดลง ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลดลง หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันเบนซินที่ปรับตัวขึ้นอย่างเหนือความคาดหมายในสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สำหรับกลยุทธ์และกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ ภาวะตลาดการเงินในสัปดาห์ที่ผ่านมามีลักษณะเป็น Risk On ตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกปรับตัวสูงขึ้น นำโดยตลาดหุ้นเอเชียโดยเฉพาะจีนที่ปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่น ขณะที่หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีสามารถให้ผลตอบแทนสูงกว่าตลาดโดยรวมได้อีกครั้ง โดยปัจจัยหลักๆมาจากการที่นักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อ สะท้อนจากผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีของสหรัฐที่เคลื่อนไหวในกรอบที่จำกัด ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แม้จะยังมีการเร่งตัวขึ้นในหลายประเทศ แต่ภาพรวมสถานการณ์นั้นปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะในสหรัฐและอินเดียค่ะ โดยภาพรวมการลงทุนยังมีแนวโน้มที่จะยังมีความผันผวนเป็นช่วงๆ จากปัจจัยต่างๆ อาทิ แรงกดดันจากเรื่องของเงินเฟ้อ และเรื่องของความผันผวนจากตลาดอื่นๆ โดยเฉพาะในกลุ่มสกุลเงินดิจิทัล รวมถึงข้อขัดแย้งทางการเมืองต่างๆ โดยเฉพาะในสหรัฐและจีน โดยเราแนะนำสะสมกองทุน กองทุนเปิดกรุงศรี เค เอฟ เอ China หรือกองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี M China ในขณะที่กลุ่ม Global เรายังคงชอบกองทุนเปิด Principal จี โอ พี พี และกองทุนเปิด เค แทม เค ที Euro ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ